เราเข้าจริงไหมเนี่ย
<coughs> Well
แมว
ไม่บอก
5 4 3 2ไปเลยค่ะเอา
I'm so proud. Thank you very much.
TikTok Award Thailand 2024 ติช่าสำหรับติช่ายังไงครับวันนี้เข้าชิงหรือจะไปกวาดรางวัลอะไรมาบ้าง
<laughs> น่าจะกวาดได้ทุกรางวัลเลยค่ะวันนี้ภูมิใจมาก
รอด
ๆ ค่ะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะคนที่เข้าไป TikTok ช่องติช่าจะได้เห็นอะไร
โอเค ถ้าเกิดมาติดตามติช่านะคะ ในติช่า TikTok นะ จะได้เห็นแต่ความบันเทิงแล้วก็ความสวยที่ดีต่อตาคุณวันของคุณก็จะดีขึ้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่ติช่า TikTok ขอบคุณค่ะ
มันยิ่งใหญ่เวอร์วังมากตอนนี้ TikTok เรามองยังไงบ้างมันยิ่งใหญ่มาก
อะไรนะ
TikTok
ตอนนี้นะคะ TikTok ยิ่งใหญ่มากนะคะ
creator แบบ
ก็คือเป็นวันที่หลาย ๆ คนเข้าไปแล้วไป scroll ตูไปดูแบบว่ามีอะไรอัปเดต
เนาะ
ทุกอัปเดตอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการอยู่นะคะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาฝากหน่อยผลงานตอนนี้เรามีทำอะไรทำรายการมีแสดงมีหนังมีละครมีซีรีส์อะไรไหม
อ๋อฝากได้เหรอคะ
เด็ก ฝากได้
ฝากได้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะละครเพิ่งจบไปนะโทประกายแสด
เออ
เดี๋ยวมีโปรเจกต์อะไรหน้าก็รอดูกันอีกทีนะคะ แต่ว่ามีโปรเจกต์ใหญ่มากมากเลยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok ก็แล้วกัน เพราะตรงนั้นจะอัปเดตทุกอย่างไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉันก็ไลฟ์ด้วย ไลฟ์ขายของ make money you know you gotta do everything เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ฝากติดตามติช่า TikTok แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีร้านสระผมนะคะชื่อว่าซาไดอีนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีรีสอร์ทชื่อว่า Pastel and Mommy Rose so thank you very much for loving me, liking me.
เออ
I love you too.
เราทำเยอะจังเลยอ่ะทำเยอะมาก
Okay. ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอะค่ะ
เออ
เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตีชา TikTok ตีชา
มี plan จะทำอะไร
TikTok ตีชา TikTok ค่ะ
มี plan จะทำอะไรอีกไหมแต่ว่าเก็บเงินไปทำอะไรอ่ะ
มี plan นะคะที่จะทำโปรเจกต์ที่ใหญ่มากเลยค่ะ ก็ฝากติดตามโปรเจกต์ด้วยนะคะ ซึ่งทุกอย่างจะลงในติช่า TikTok นะคะ ทุกคนได้ทุกไมค์ได้ยินเนาะติช่า TikTok จะอัปเดตผลงานค่ะ
เออได้ยินโอเค เอาโอเคจบจบเออ
นี่โอเค หวังว่าทุกนะ I love you.